ค่ะการทดลองในวันนี้นะคะ อาจารย์ขอไล่ไป ตามขั้นตอนเลยในวิธีการทดลอง 5.5 นะคะในหนังสือนะคะ คือวันนี้เนี่ยเราจะใช้ สาร2ตัวที่อาจารย์บอกก็คือโซเดียมไนไตรเป็นผงอยู่ในกล่องแบบนี้นะคะกับอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือกรดซัลเฟอมิกตัวนี้เนี่ยวันนี้อาจารย์เตรียมไว้ให้แล้วก็คือจะใช้ที่ความเข้มข้น 0.45 นะคะ 0.45 นะคะ หน่วยก็คือโมลาร์นะคะ ในขั้นตอนแรกนะคะเราจะปิเปตนะ โดยอาจารย์จะใช้ ตัวปิเปตตัวนี้นะคะ อันนี้เห็นไหมแสงมันจะ ปิเปตสารละลายซัลเฟอมิกมานะคะ ปิเปตมา ใช้ปิเปตขนาด 25 ml ปิเปตมันจะเป็นแบบกระป๋องแบบนี้ นะคะมันจะมีขีดตรงนี้ ถ้าเกิดเราดูดสารมาเนี่ยจนถึงขีดนี้นั่นหมายความว่าสารนั้นจะมีปริมาตร 25 ml พอดีนะคะเราเรียกว่าปิเปต นะ เราจะปิเปต ใส่ในขวดรูปชมพู่ตัวนี้นะคะ เมื่ออาจารย์ตั้งไว้ตรงนี้ เทเวลานั้นเราจะเทสารที่เราเตรียมไว้ในบีกเกอร์ก่อน จากนั้นเราปิเปตมา บีบลูกยางนะคะ เห็นไหมว่ามันจะขึ้นมาเรื่อยๆจ้าแม่อัดวิดีโออยู่ จ้า นะคะ มันจะถึงขีดตรงนี้พอดีเห็นไหมคะ เราก็เอาตัวนี้มานะแล้วก็เอามือปล่อยให้มันไหลเข้าไปในขวดรูปชมพู่ อันนี้สารตัวที่1คือกรดซัลเฟอมิก เราปิเปตแล้วเรา ตั้งทิ้งไว้ ข้อ1จากนั้นเขาบอกว่าให้นำจุกยาง ที่อยู่กับปลายเทอร์โมมิเตอร์ 100 ml ต่อเข้ากับขวดรูปชมพู่ในข้อ1อาจารย์จะมีจุกยางตรงนี้นะคะมันสามารถที่จะ ปิดตรงนี้ได้พอดีนะเราจะมีสายยางตรงนี้ต่อมาด้วย นะคะ โอเค ข้อที่3นะคะเขาบอกว่าให้บรรจุน้ำในบิวเรตให้เต็ม อันนี้เรียกว่าบิวเรตเห็นไหม มันจะเป็นก้านค่อนข้างยาวเลยนะคะ นะเดี๋ยวอาจารย์จะปิดตรงนี้ แล้วไปใส่น้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะ ใช้ตัวนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย เป็นครีมนะคะคีบบิวเลตตัวนี้ เห็นไหมตัวนี้เป็นครีมนะคะมันจะคีบบิวเลต อาจารย์ก็ใส่น้ำให้เต็มบิวเลตเลยนะคะ จากนั้นอาจารย์จะ คว่ำบิวเลตลงไปในกะละมังตัวนี้นะจะมีกะละมังใส่น้ำอยู่นะคะอันนี้ดูรูปในหนังสือ รูป 5.2 เนี่ยประกอบไปด้วยนะคะวิธีทำก็คืออาจารย์จะเอามือเนี่ยปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็ปล่อย มันจะมีฟองแก๊สเห็นไหม ค่อยๆขึ้นมานะคะ เราก็หนีบไว้ อันนี้มันจะเลยเราต้องปรับให้น้ำเนี่ยมันเท่ากับ50ตรงนี้พอดีนะคะ เวลาเราปรับเดี๋ยวเราค่อยใส่ จากนั้นเราจะเอา สายยางที่เราต่อเมื่อกี้นะคะ เอาปลายของมันเนี่ย นะ เข้าไป ในปลายบิวเลตเห็นไหมในปลายบิวเลตตรงนี้นะคะ โอเคนะคะตอนนี้เราเอา ตัวนี้นะคะ เห็นไหมขวดลูกชมพู่ นะ กับ ตัวน้ำตัวนี้นะคะน้ำตัวนี้เดี๋ยวเราปรับให้ปริมาตรมัน50พอดีตอนนี้มันเลยไปก่อนนะคะก็ไม่เป็นไรนะ โอเคตอนนี้เราได้สารตัวแรกแล้วก็คือซัลฟอมิก นะเซตอุปกรณ์นะคะจากนั้นตัวที่2เดี๋ยวเราจะไปชั่ง โซเดียมไนไตรนะคะโดยใช้เครื่องชั่งชั่งมาประมาณ 0.6 ถึง 0.7 ใส่ในบีกเกอร์นะคะเดี๋ยวอาจารย์ไปชั่งก่อนนะตอนนี้อาจารย์ไปชั่งตัว โซเดียมไนไตรมาแล้วนะคะก็คืออยู่ในบีกเกอร์ 50 นะ จากนั้นใส่น้ำลงไป แท่งแก้วคน นะคะ โอเค คนให้ละลายแป๊บเดียวก็ละลายแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะ ทำข้อ 5 แล้วนะคะ ก็คือแบ่ง นะ แบ่งมาใส่หลอดเล็กๆที่อาจารย์เตรียมไว้ให้ตรงนี้ แบ่งมา 5 ml นะคะ อันนี้เราเติมน้ำ20 ใช่ไหมเราแบ่งมา 5 ก่อน โอ เค แบ่งมา 5 จากนั้นอาจารย์เทใส่ในหลอดเล็กๆตัวนี้นะคะ โอเค จากนั้นนะคะเราก็ หย่อนนี่เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูตรงนี้นะ เปิดไอ้จุกที่เราเตรียมเมื่อกี้ไปก่อน หย่อนตัวนี้ลงไปแล้วปิดจุก นะคะ โดยที่สายยาง อีกตัวหนึ่งมันก็จะต่อกับปลายบิวเลตตรงนี้เห็นไหม นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ย ในขวดเนี่ย มีสาหร่ายของเราข้างในนี้ก็คือ ซัลฟอมิก และในขวดเล็กๆคือโซเดียมไนไตรมีสาร2ชนิด ซึ่งมันยังไม่ผสมกันนะ เพราะว่ามันอยู่ ในภาชนะโคนละอันนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะเขย่าให้มันผสมกัน มันก็จะเกิดแก๊สไนโตรเจนตามสมการ แก๊สไนโตรเจนก็ไหลตามท่อนะคะ มาเกิดการแทนที่น้ำ ที่อยู่ในบิวเลตนะ ที่น้ำในบิวเลตที่เราใส่น้ำไว้เต็มนะคะ ตอนนี้น้ำในบิวเลตเดี๋ยวอาจารย์จะ เซตให้มัน มีขีดที่50พอดี ตอนนี้นะคะ จะเห็นว่าน้ำในบิวเลตเนี่ย นะ เราจะดูส่วนที่ต่ำที่สุด นะคะ ตอนนี้ส่วนที่ต่ำที่สุดของมันเนี่ย ต่ำกว่า50มานิดหนึ่ง เห็นไหมหนึ่งตอนนี้ อาจารย์ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวตอนเริ่มเราเริ่ม เอาสัก49ก็ได้ ไม่ต้อง50ก็ได้นะคะ อาจารย์ก็เป่าฟองอากาศไป นะ ต่ำกว่าแล้วจริงๆต้อง ใจเย็นๆนิดนึงนะ ค่อยๆเป่าให้ฟองมัน อาจารย์เอา48แล้วกันเริ่มที่48โอเคเห็นไหมส่วนต่ำที่สุดของท้องน้ำก็จะตรงกับ48พอดีนะคะนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามี สาร2ตัว ทำปฏิกิริยากัน ใส่ไว้2ชนิดใช่ไหมคะโซเดียมไนไตรกับกรดซัลฟอมิกปิดจุกให้แน่นพอเกิดแก๊สไนโตรเจนเนี่ยแก๊สมันก็จะไหลไปตามท่อ ตัวนี้แล้วก็เข้าไปข้างใต้ของบิวเลตก็จะเกิดการแทนที่น้ำเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะบันทึกปริมาตรน้ำ ก่อนเริ่มต้นของเราก็คือ48นะคะจะเห็นว่าเราก็จะไปบันทึก ใน ไหนคะตอนนี้ ปริมาตรซัลฟอมิกที่ใช้ผสมเท่าไหร่จำนวนโมลเดี๋ยวคำนวณเอาใช่ไหมคะ ปริมาตรโซเดียมไนไตรที่ใช้ผสมเท่าไหร่จำนวนโมลเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นจำนวนโมลของแก๊สที่เกิดขึ้นเท่าไหร่ นะ เราบันทึกไปก่อนจำนวนโมลจำนวนโมลก็คือตอนแรกบันทึกปริมาตรก่อนแล้วเดี๋ยวคำนวณจำนวนโมลนะคะ อันที่2ปริมาตรแก๊สไนโตรเจนที่เกิดขึ้นก็คือเกิดจากการแทนที่น้ำเพราะฉะนั้นเราจะต้องบันทึกปริมาตรเริ่มต้นของน้ำประปาในบิวเรตก่อนเมื่อกี้ของเราคือเท่าไหร่คะ48ใช่ไหม ปริมาตรสุดท้ายเดี๋ยวเราให้มันเกิดปฏิกิริยาแล้วเราบันทึกตรงนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะวัดอุณหภูมิของน้ำด้วยเราก็จะบันทึกข้อ3ตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้อ4ก็คือสิ่งที่เราต้องวัดอีกค่าหนึ่งก็คือความน้ำของ ความสูงของน้ำระดับที่เหลือในบิวเรตเดี๋ยวอาจารย์จะวัดตรงนี้ให้เธอจดบันทึกนอกนั้นเนี่ยเราก็จะคำนวณหมดเลย นะคะไอ้ตรงข้อ5นี่เป็นของการคำนวณ นะคำนวณที่เราใช้สูตรในวันนี้ก็คือ PV เท่ากับ nRT นะคะเดี๋ยวอาจารย์สอนคำนวณอีกทีหนึ่งนะคะในคลาสนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือพอเราเขย่าสาร2ตัวให้มันผสมกัน นะก็จะเกิดแก๊สเราบันทึกปริมาตรแก๊สบันทึกอุณหภูมิของน้ำนะคะ บันทึกอุณหภูมิของน้ำนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มบันทึกอุณหภูมิเราจะใช้เทอร์โมมิเตอร์ตัวนี้นะคะเห็นไหมมันจะมีเซลล์ ตัวสีแดงๆก็คือประหลอดเราจะจุ่มไป ในกระมังน้ำนะคะ จุ่มไปสักพักหนึ่ง นะอุณหภูมิมันก็จะขึ้นมานะคะเดี๋ยวเราอ่านค่าอุณหภูมิ ตอนนี้มัน น่าจะประมาณ ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะ เราจะจุ่ม ปลายเทอร์โมมิเตอร์นะคะให้มันอยู่ในกระมังน้ำนะคะ ก็น่าจะได้ประมาณ29นะคะเดี๋ยวบันทึกคนบันทึกไปอุณหภูมิน้ำ นะเมื่อกี้บันทึกผลที่อยู่ใน ข้อที่เท่าไหร่ ข้อ 3 ใช่ไหมอุณหภูมิน้ำเป็นเซลเซียส อ่านจากเทอร์โมมิเตอร์เป็นเซลเซียสแต่เดี๋ยวเวลาคำนวณต้องเปลี่ยนจากเซลเซียสเป็นเคลวินนะคะ จะบันทึกได้ 29 นะ เวลาใช้เราก็จะเก็บให้ดี เพราะตรงนี้คือประหลอดเห็นไหมสีแดงที่อาจารย์บอกว่า มันคือของเป็นโลหะที่เป็นของเหลวชนิดเดียวนะคะ ถ้าเกิดในการทดลองเนี่ยบางคนทำแตกเนี่ยอย่าไปสัมผัสนะ เพราะว่าพวกนี้เป็นสารก่อมะเร็งนะคะ ต่อไป อาจารย์จะเริ่มเขย่าแล้วนะ เขย่า เห็นไหม นี่พอเขย่าปุ๊บจะเห็นฟองแก๊สมันเกิดแทนที่ขึ้นไปในบิวเลตเลย เห็นไหมคะตรงนี้จะต้องแน่นพอดีด้วยนะเขย่าให้สารในกระบอกเล็กๆอ่ะ มันออกมาข้างนอกให้ผสมกับ ตัว ซัลโฟมิกนะคะเห็นไหมเขย่าจนกว่าฟองมันจะหมด นะตอนนี้ปริมาตรน้ำเราลงมาถึงนี่แล้วนะเห็นไหมคะ เดี๋ยวอาจารย์ขึ้นให้ดูนิดนึงนะ เห็นไหมตรงนี้แหละเห็นไหมคะเดี๋ยวเราเขย่าเขย่าจนกว่ามั่นใจว่าไม่มีฟองน้ำ คิดว่าหมดละ พอเรามาอ่านดูนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้ปริมาตรน้ำนิดนึงเห็นไหมเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวทุกคนบันทึกตามอาจารย์ไปด้วยนะ ก็คือ 19.50 นะ 19.50 นะคะ ไม่รู้เห็นชัดไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ 19 นะคะประมาณเราอ่านย้อนขึ้นไปนะ 19.5 แล้วประเมินเลขใน เลขนัยสำคัญหนึ่งตำแหน่งก็คือมันชัดไหม เห็นไหมคะ 19.50 นะ โอเค พอเสร็จแล้วสิ่งที่เราจะต้องวัดอีกค่าหนึ่ง นะคะก็คือความสูงใช้ไม้บรรทัด จากผิวน้ำนี่ผิวน้ำถึงปริมาตรน้ำที่เหลือในบิวเลต นะคะคือตรงนี้นะเห็นปริมาตรน้ำไหม นี่ถึงนี่ใช่ไหมก็คืออาจารย์อ่านได้25 เซนนะคะ25 เซน นะจากผิวน้ำในกระมังนะคะถึงน้ำในบิวเลตเดี๋ยวเราจะเอามาคำนวณความดันเนื่องจากความสูงนะตรงนี้เราก็จะได้ประมาณเดี๋ยวนะ25 เซนทุกคนบันทึกไป นะคะ ค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะทำอีกรอบหนึ่งนะอันนี้อีกรอบหนึ่งก็คือเตรียมเหมือนเดิมในชีตเนี่ยเขาจะทำ2ครั้งใช่ไหมคะคราวนี้เนี่ยอาจารย์เริ่ม ที่ เห็นไหม นะคะที่ 44.8 นะคะ 44.8 เดี๋ยวอันนี้มัน ซูมไม่ชัดเนาะ 44.8 แล้วก็ตรงนี้อาจารย์ เตรียมเหมือนเดิมนะคะ เพราะนั้นเริ่มต้น ของอันนี้เราก็จะเป็น 44.80 จากนั้นอาจารย์เริ่มเขย่าเหมือนเดิม เขย่า จะเห็นว่ามันก็จะเกิดฟองแก๊ส นะคะก็คือเกิดการแทนที่น้ำ เขย่าจนกว่าฟองมันจะหมด นะคะ
ดีใจจัง
เขย่าจนกว่าฟองมันจะหมดนะคะ
ฟองจะหมดแล้วค่ะแม่น้องบอกว่า
โอเค ได้
ถ้าฟองหมดแม่
น่าจะหมดละนะคะ ตอนนี้ก็จะเหลือ
น่าจะหมด น่าจะหมดแล้วของค่ะแม่
เราอ่านได้ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวจะอ่านให้เลยนะ 20.50 นะแล้วก็มาบันทึกตรงนี้เป็น 20.50 อุณหภูมิ เท่าเดิมคือ 29 นะคะ ตอนนี้ก็มาวัดความสูง จากผิวน้ำก็คืออันนี้ได้ 27
10ค่ะ
27 เซน
27
นะคะนี่นะคะเราก็จะบันทึกได้ก็คือครั้งที่1ครั้งที่2ตามนี้ นะที่เราทำการทดลองได้นะคะอีกอันหนึ่งที่เราต้องบันทึกก็คือความดันตรงนี้อาจจะอ่านความดันจากมานอมิเตอร์ นะคะเราก็จะอ่านนะจากเข็มสีดำก็คือได้1019เฮกซะ ความดันเราจะมาใส่ตรงนี้นะคะ
แม่ค่ะ
เดี๋ยว 1019
แม่ อันนี้ที่
เฮกซาปาสคาลนะคะ
แม่
ที่เหลือเดี๋ยวเราก็จะมา
แม่ อันนี้ที่
คำนวณกันนะคะจากค่าต่างๆเหล่านี้นะคะ